กิลีกิลีมาเด นี่ โอ้โหย ตอนนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Titan Training Simulator หรือ map จำลองการฝึกเป็นไททันนั่นเอง ซึ่ง map นี้มีฝั่งให้เลือกอยู่สองฝั่งคือ Toilet กับ Alliance ซึ่งผมจะเป็น Alliance เพราะว่าผมอยากจะเป็น Titan Cameraman นั่นเอง ยก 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 ใส่สัตว์ก่อน speedrun ตรงนี้ arena ไม่มีใครมา เงย จะเป็น Titan Cameraman เฮ้อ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  rebirth rebirth เลย เราจะเป็น Titan Cameraman เฮ้อโอ้เอาเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเป็นอะไรอะ rebirth ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเฮ้อโอ้เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว ร่างอะไรวะเนี่ย ตาแดง ไม่สนใจ เอา rebirth rebirth เลย เฮ้ย rebirth เดี๋ยว โอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นพี่เท่ว่ะโคตรเท่เลย มีไม้นี่สอนแสดงว่าไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยนนะดิเดี๋ยวดูก่อน ถ้าโจมตีเปลี่ยนไหม ยังไงไม่ โอเค rebirth แล้ว rebirth
A few moments later.
ไอ้ตรงนั้นมันได้100ใช่ไหมแต่ตรงนี้ได้150นะผมจะมาฝึกตรงนี้แทนแล้วกันเพราะว่าเขาก็ฝึกกันตรงนู้นอ่ะ โอ้ยได้เยอะมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อเฮ้อโอเค ยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย rebirth rebirth แล้วก็ยกไปเอ้ยแล้วไอ้กระสุนวงจักรที่มันชอบขึ้นมาบนหัวนี่มันหมายความว่าอุ้ยเพิ่งเห็นอุ้ยคูณเป็นพันเอ้ยเป็นแสนเอา rebirth rebirth โอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็น Large Cameraman แถมยังยกดัมเบลสีชมพูอีกสักด้วยทรงพลังไหมล่ะเอา rebirth ทำไมมีแต่คนเล่นส้วมอ่ะไม่มีใครเล่นอันนี้หน่อยเอา rebirth อีกแล้ว แสดงว่า Toilet Farm ง่ายกว่าหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้นั่นแหละ เฮ้ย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  glitch glitch เอ้ยเอ้ยเอ้ย bug bug โดน hack โดน hack อ้าว rebirth อีกแล้ว rebirth บ่อยอย่างเนี่ยไปเลย5 ล้านเยอะ เฮ้ย rebirth อีกแล้ว เอ้าไอ้เกมบ้านนี่มัน rebirth พร่ำเพรื่อจริงๆรอบนี้แหละเราต้องเป็น Titan Cameraman แน่ดู เย้ยเอ้าเออว่ะเป็นจริงด้วยว่ะเอ้ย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 แต่ว่าเป็นร่าง original ไม่ใช่ร่างอัปเกรด แสดงว่าเราจะต้องเป็นร่างสุดท้ายให้ได้รอแป๊บนึง อ้าว rebirth อีกแล้วเออว่ะแล้วท่าโจมตีมันเปลี่ยนปะเนี่ยดูก่อน นี่ไง นี่ไง ไม้จุดซุ่มเป็นสีทองนอกนั้นเหมือนเดิมโอเค ยกต่อ โอ้ยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว rebirth อีกแล้วอะไรวะเนี่ย rebirth บ่อยยังวะ เอ้ยมีไอประจำวันวะ ประจำวันโอเค เอ้ย กดได้โอ้ ไม่นึกว่าก่อนว่ากดเราจะได้ร่างอัปเกรดขั้นสุดโอ้ยจะมาเอาไหมอ่ะ โอ้ยคอนนี่ด้วยสุดยอดเข้ากลุ่มด้วยเพราะว่าผมเพิ่งเข้ากลุ่มมาซุ่ม ได้ยานี่มาเอ้ยเพื่อนใจเย็น ใช่ไหมไหนมาอันนี้โอเคกลับร่างก่อน เอา rebirth เกมนี้ rebirth บ่อยยังวะเนี่ย โอ้ยกลายเอ้า เกมบ้านี้ rebirth โคตรบ่อยเลยหากเราจะไม่ให้คนอื่นมารังแกเราต้องแข็งแกร่งขึ้นและแกร่งขึ้นไปอีกนี่ไงร่างอัปเกรดโคตรเท่ โอ้ย rebirth rebirth เซ่
2 hours later.
ก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนว่าผมจะเผลอ บ้าเกมไปหน่อยก็เล่นจน rebirth ไป110เลยซึ่งไหนๆก็ไหนแล้วเรามาดูร่างอัปเกรดของแต่ละตัวกันนะครับ อย่างเช่นตัวแรกก็อะไรนะ Cameraman ใช่ของ Cameraman กันนะครับ ยก ปึ๊บกลายร่างเป็นตาแดงเลเซอร์นะครับ ร่างสาม เป็นฟิเท่ตาเขียวทำไมตาเขียววะมีกระสุนวงจักรด้วยเห็นไหม ร่างสี่เป็น Large Cameraman ออร่าม่วงๆไปตอนนี้เป็น Titan Cameraman เวอร์ชั่น แรกยังไม่อัปเกรด ออร่าเปลี่ยนไปยกอีกเป็น Titan Cameraman ร่างสมบูรณ์ยังเนี่ยอันนี้นับว่าสมบูรณ์ไหม นี่น่าจะเป็นร่างสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย นี่จะเป็นร่างสมบูรณ์นะครับเฮ้ย ไอ้บ้านี่ทำลายเพื่อนของฉันทำไม พอสอง สวิตเป็น Speakerman นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวทำไมท่ายกมัน ไม่ได้ยกนี่หว่าเดี๋ยวนะ อาวุธ Speakerman เป็นไอ้นี่ ลูกตุ้มในทุบเป็นไฟ โอเค ยกหนึ่งกลายเป็น Dark Speakerman เป็นอะไรเนี่ยลูกตุ้ม diamond โอเค ร่างที่สาม ปึ๊บเป็น Large Speakerman ลูกตุ้มเป็นสีเขียวโอ้มรกตเลย emerald ทุบเลย มา เอาอีก โอ้กลายเป็นอ้าว Large Speakerman นี่หว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้ร่างอะไรวะช่างมันแล้วกัน กลายเป็นสีม่วง มาร่างต่อไป ต้องเป็น Titan Speakerman แล้วว่า เออเป็นไททันสเอ้ยเออเป็น Titan Speakerman ร่างแรก ถือลูกตุ้มแดง ไม่ ต้องเป็น Titan Speakerman ร่างอัปเกรดแล้วล่ะ รอบนี้ เออกลายเป็นร่างอัปเกรดโคตรเท่ถือลูกตุ้ม ลูกตุ้มโอ้ยลูกตุ้มไฟด้วย สุดยอด นี่ เฮ้ <laughs> ต่อไปเป็นเผ่าทีวี สลับใน3 2 1โอเค ต่อไปเป็นเผ่าทีวีใช่นะเอ้ยเดี๋ยว TV Man ร่างนี้ไม่เคยเห็นนะ ถือขวาน เอฟเฟกต์เป็นสีม่วง น่าจะ เออ สีม่วงใช่ด้วย มา ยกเลย เออกลายเป็น TV Man เอ้านี่มัน TV Woman นี่หว่า เมื่อกี้ TV Man ขวานเปลี่ยนเป็นสีฟ้าขวานเพชร ยกอีกนี่ไง ยกอีกเปลี่ยนร่างเป็น Large TV Man ขวานเป็นสีทอง เฮ้ย ชี้แม่งเอสคานอยกอีก เออ เออ กลายเป็นTitan TV Man ร่าง original ขวานเป็นสีม่วง ยกอีก โอ้ยกลายเป็นร่าง Titan Cinema Man ขวานเป็น อุ้ย ขวานเป็นสีนี่เลย สี เออ สีอะไรวะใช่ไหมนะ นี่ไงโคตรเท่ โอ้ยร่างอัปเกรด Titan TV Man ร่างอัปเกรด ขวานเป็นสีอะไร โอ้ ขวานเป็นสีนี้ด้วย สุดยอด สีมิสเตอร์เบส ก็ใครที่อยากเล่น map นี้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอ้ย ก็ใครที่อยากเล่น map นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ส่วนใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถเข้าลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปได้เช่นกันนะครับผม สวัสดี อะไรของมันวะเนี่ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ